One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ FC ที่ตามมาจาก TikTok ด้วยนะคะ มาถึงช่วงเมาท์มอยหอยสังกันต่อจ้า ใครตามมาจาก TikTok ก็จะเห็นโตโต้ในหลากหลายอารมณ์นะคะ หลากหลาย character ก็ว่ากันไปนะคะ เรามีชีวิตหนึ่งชีวิตเดียวใช้ซะ ทำให้ตัวเองมีความสุขสนุกสนานไม่เดือดร้อนใครเป็นพอเนาะค่ะ ไตเติ้ลคลิปขึ้นมาโตโต้ล้างระเบียงบ้านนะคะ ระเบียงก็ถือว่ายาวเหมือนกันค่ะ แต่ละปีก็โอ้ยเสียเงินค่าดอกไม้ฤดูหนาวฤดูร้อน สารพัดล่ะค่ะเป็นกระถางตั้งเอาค่ะ เพราะว่าเราอยู่บ้านอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ใจกลางเมืองเหมือนกันค่ะ อากาศดีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้อากาศคงจะถึงราวๆ 19-20 องศาเลยทีเดียวนะคะ ผัวกะสั่งตัวค่ะอากาศดีๆล้างบ้านล้างระเบียงบ้านได้ด้วยจ้า ภาษาผัวอีหยังนะคะพี่น้องเนาะบ่ได้ย่านนะคะเว้าขึ้นมาคำเดียวติ จ้าจ้าจ้าทำอยู่จ้าสิทำดอกจ้าว่าสันวานะคะ <laughs> ข่าวคราวทางบ้านเราก็โอ้ยหดหูจะรู้ใจนะคะเมื่อวานเมื่อวันก่อนก็ ลูกทรพีคลั่งยงคลั่งยาฆ่าพ่อกับแม่ลากไปไว้เตาเผาถ่าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะว่าเกิดอย่างขึ้นในสังคมนะคะ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ มั่วสีโกงสีกาเป็นชู้กับสีกาเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเขาไม่รู้เกิดอะไรขึ้น บวชไม่ได้ก็ออกมาจากผ้าเหลืองเถอะค่ะ อย่าเอาผ้าเหลืองไปแปะเปื้อนขนาดนั้น ศาสนาบ่ได้เสื่อมดอกค่ะคนมันเสื่อมศาสนาเองศาสนาบ่ได้สวยคนมันสวยศาสนานะคะ โอ้โอ้โอ้ หมอปลาก็ได้แลนจับได้พาเมดปีเมดศาสตร์นะคะ บวชไม่ได้ก็ออกมาเถอะค่ะออกมานุ่งผ้าขาวผ้าลายนี่อยากทำอะไรแหกขาตีลังกาทำอะไรมันก็ทำได้ ไม่ต้องไปอยู่ในสายตาที่มันผิดกฎผิดระเบียบในสายตาประชาชนที่ทำไม่ถูกไม่ต้องเขาก็ฟ้องก็แจ้งไปสิ ความลับมันก็ไม่ได้มีอยู่ในโลกใบนี้นะคะ ว่ากันไปเนาะค่ะทางบ้านเฮา จากวันจันทร์หน้าอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นะคะจากวันจันทร์เป็นต้นไป1อาทิตย์นะคะโตโต้ไปเที่ยวบาร์เซโลนานะคะไปเที่ยวสเปน1อาทิตย์ค่ะ ก็ พักเบรกกันนั่งคุยกันแล้วโตโต้ก็จะถ่ายเมืองสวยๆเป็นครั้งแรกของโตโต้ด้วยที่จะไปบาร์เซโลนาแต่ก่อนเคยไปอยู่ค่ะสเปนแต่ไปเมืองอื่นนะคะ เมืองในฝันโตโต้อีกเมืองหนึ่งเหมือนกันค่ะบาร์เซโลนาก็อยากไปพอดี แฟนเขาเคยไปแล้ว 4-5 รอบแล้วนะคะก่อนที่โตโต้จะได้มาอยู่กับเขานี่ ก็โอเคค่ะก็เลยตัดสินใจเป็นไปเพราะว่าตั้งแต่โควิดระบาดหนักมานะคะ2 ปี 3 ปีมานี่ก็ไม่ได้ออกต่างประเทศเลยค่ะเที่ยวก็เที่ยวเมืองใหญ่ตามฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ตามคลิปท่องเที่ยวที่ผ่านมานะคะใครชอบการท่องเที่ยวก็ไปหาดูย้อนหลังได้หรือว่าอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปก็เที่ยวไปกับโตโต้ได้จ้าในสวยในงามก็ จะถ่ายให้กันดูไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ วันนี้เป็นต้นไปนะคะสวนทิวลิปสวนใหญ่ ไม่รู้กี่ไร่ก็ไม่รู้นะคะเปิดแล้วนะคะ ค่าเข้าชมก็ดูในออนไลน์แล้วกันค่ะในอินเทอร์เน็ตเช็คดูก่อนเพราะว่าต้องซื้อตั๋วออนไลน์นะคะแต่คุ้มค่ะสวนทิวลิปใหญ่แต่โตโต้ก็จะไปเดือนหน้าเหมือนกันนะคะซึ่งจะไปถ่ายทำให้กันดูนะคะ มีทิวลิปหลากหลายสายพันธุ์สลับลำคลองสลับแมกไม้ต้นมงต้นไม้ดอกไม้หลายสายพันธุ์ พวกดอกไอ้ลิลลี่เขาก็จัดแสดงในอาคารแล้วก็ดอกกล้วยไม้ก็มีนะคะหลากหลายชนิด ถ้าใครชอบความสวยงามของดอกไม้ก็เชิญนะคะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเปิดถึงวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะเปิดเกือบ2 เดือนเลยทีเดียวนะคะสวนทิวลิปที่ขึ้นชื่อเป็นโลโก้เอกลักษณ์ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะถ้าใครคิดถึงฮอลแลนด์ก็คิดถึงดอกทิวลิปสักส่วนหนึ่งกับกังหันลมนะคะ นั่นแหละค่ะเชิญได้เลยนะคะศึกษาเส้นทางดีๆที่จอดรถสะดวกสบายใหญ่โตมโหฬารเลยแหละค่ะ ว่ากันไปนะคะแต่ทางหลังบ้านทางนี้ก็ ถ้าดอกซากุระบานโตโต้ก็จะไปถ่ายทำให้กันดูแต่ยังไม่บานเดินไปดูแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าจะเป็นอีก 2-3 อาทิตย์ไปนู้นละค่ะค่อยว่ากันธรรมชาติกำลังสวยแสงโด่งแสงแดดกำลังขึ้นฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เบลเยียมเยอรมนีหรือว่าโซนทางนี้แต่ สวีเดนบางโซนหรือว่านอร์เวย์ก็ยังอยู่กับหิมะอยู่กับความหนาวทางฟินแลนด์ด้วยนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะแต่ละประเทศภูมิอากาศก็ไม่เหมือนกันสวยไปคนละแบบดีไปคนละแบบแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าไทยเราหรือว่าเมืองนอกเมืองนาก็เหมือนกันค่ะ จะนินทาสามีให้ฟังนะคะไม่ได้นินทาสามีคนอื่นหรอกนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่กับสามีเราเนาะค่ะ ถ้าได้อยู่บ้านด้วยกันปกติแฟนโตโต้ทุกวันนี้ก็ทำงานแค่บางอาทิตย์ก็ทำ3 วันบางอาทิตย์ก็ทำ4 วันเพราะแก ทำเรื่องเตรียมเกษียณเรียบร้อยจะทำงานเต็มที่ก็ถึงเดือน มิถุนายนนะคะ พอมาอยู่บ้านด้วยกันพอเวลาว่างเยอะแกก็จะเดินวนรอบบ้านนี่แหละค่ะขยันหลายค่ะเดี๋ยวก็ไปเอาผ้าม่านไปซักเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่แกก็ทำหน้าที่ส่วนทางซัก ข้าวของในบ้านหรือว่ารีดผ้าหรือว่าอบผ้าทำอะไรต่างๆนี่แกขอรับผิดชอบแต่เรื่องทำความสะอาดตามชั้นตามทุกที่ทุกตอกโตโต้ขอรับผิดชอบส่วนนี้กับการทำกับข้าวก็แบ่งสรรปันส่วนกันค่ะ ขนาดอยู่3 วัน 4 วันด้วยกันยังขนาดนี้ถ้าเธอเกษียณแล้วเรามาอยู่ด้วยกันเป็นปีๆแต่ละวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง ก็บอกอยู่ว่าถ้าอยู่ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เธอก็ต้องไป ทำงานฟรีเขาจะมีศูนย์ดูแลคนแก่ไปพาคนแก่เล่นนู่นเล่นนี่เล่นพ่งเล่นไพ่เล่น อะไรก็ว่ากันสันทนาการในบ้านคนแก่ หรือว่าเธอจะไปทำงานที่ห้องสมุดฟรีเธอก็ไปเขาเรียกสมาคมกาแฟอย่างน้อยก็ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพวกครูบาอาจารย์ราชการเกษียณเข้ามาช่วยพวกคนต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างด้าวพอได้ภาษาเพิ่มเธอก็ไปนะ หรือว่าเราจะไปออกกำลังกายไปยิมด้วยกันอาทิตย์ละ3 วัน 4 วัน ก็วางแผนวางแปลนกันแต่ส่วนทาง ที่จะไปเมืองไทยโตโต้ก็คุยกับครอบครัวทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วว่าจะไปกันราวๆเดือนกันยาเป็นเดือนเกิดของโตโต้ด้วยอาจจะไปทำบุญบ้านหรือว่าไปทำบุญใหญ่หน่อยนึง แล้วก็เราก็จะไม่ได้รีบเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนไปประเทศไทยทีนึงไปเยี่ยมบ้านทีนึงก็3 อาทิตย์เต็มที่แฟนก็ต้องกลับมาทำงานเราก็ต้องกลับมาทำงานแต่ทีนี้เราเกษียณแล้วนะเธอเกษียณแล้วนะเราก็อาจจะไป2 เดือน 3 เดือนก็ว่ากันไปทยอยไปเพราะว่าแฟนโตโต้แกยังไม่เคยไปอยู่ทางเมืองไทยนานนะคะถ้าเป็นแฟนเก่าสามีเก่าก็ครึ่งปีที่นี่ครึ่งปีที่นู่นหน้าหนาวทางนี้เราไปอยู่ทางไทยถ้าหนาวไทยเรากลับมานี่หน้าร้อนทางนี้เราก็จะเป็นประมาณนั้นก็วางแผนวางแผนกันแกกำลังประเมินทุกอย่างแกก็ทุกอย่างโอเคปกติทาง ฮอลแลนด์เยอรมนีโซนทางนี้ก็ ถ้าจะเกษียณงานจริงๆก็อายุต้อง67ปีนะคะแต่แกก็ประเมินแล้วแกทำงานมาแล้ว45ปีเพราะว่าแฟนโตโต้ปีนี้ก็65นะคะ แกก็ประเมินรายรับรายจ่ายภาษีรายต่างๆของบ้านเพราะว่าบ้านก็เป็นบ้านซื้อค่ะมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็หลากหลายมันเยอะค่ะแต่แกประเมินแล้วแกถือว่าโอเคต่อไปเราก็หาความสุขให้ตัวเองกันนะเพราะว่าในโลกใบนี้ตอนนี้ก็ทั้งสงครามทั้งนู่นทั้งนี่หลากหลายเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นฝรั่งเขาก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องหาเงินจนแก่จนเฒ่าจนล้มหายตายจากเงินก็ไม่ใช่แกบอกว่าทุกวันนี้ก็ถือว่าแข่งกันมีความสุขแล้วกันใครมีความสุขเยอะก็ถือว่ารวยความสุขแล้วกัน แต่เขาก็เรา ก็วางหมากวางเกมวางแผนอย่างดีนะคะสำหรับฝรั่งแฟนโตโต้ยิ่งเป็นคนจอมวางแผนนะคะว่าจะทำอะไรอะไรค่อยว่ากันไป วันข้างหน้าก็โตโต้ก็เคยอยู่พัทยามาก่อน10 กว่าปีแต่ ใจหนึ่งก็ถ้าจะสร้างบ้านหรือว่าปกติแต่เดี๋ยวนี้โตโต้ก็ยังไม่มีบ้านของตัวเองนะคะทางเมืองไทยแต่ สร้างบ้านให้พ่อแม่ก่อนที่จะมาอยู่ค่ะสร้างบ้านหลังใหม่ให้เขาอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันข้างหน้าพ่อกับแม่เขาว่าจะยกให้เรานี่แหละแต่เราก็จะเอาไม่เอาเราก็ไม่ว่า แต่ถ้าใจฝรั่งก็ไปอยู่กับครอบครัวตลอดเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าความเป็นส่วนตัวของเขา นานๆไปหาครอบครัวอาทิตย์2 อาทิตย์น่ะมันได้แต่พอนานๆไปจะมาวนมาล้อมเขามีแต่ครอบครัวเราอย่างเดียวภาษาก็ แกก็ไม่ค่อยได้แต่ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สบายดีไหมจะทำอะไรคุณจะไปไหนอะไรอย่างนี้ก็พอได้อยู่แต่โตโต้ก็บอกแกอยู่นะคะว่าถ้าแกเกษียณแล้ว ฉันจะสอนภาษาให้เธอวันละอาทิตย์ละ2 ครั้งหรือ3 ครั้ง 2-3 ชั่วโมงต่อวันก็สอนกันไปเท่าที่สอนกันได้แต่ ความจำความคิดนะคะของผู้เฒ่ามันก็บ่คือเฮาตอนเราไปเรียนภาษาเราทั้งเรียนทั้งฟังทั้งอ่านแล้วก็ทั้งจดด้วยมันถึงจะนึกได้คำนู้นคำนี้แล้วก็ทุกวันนี้โตโต้ก็ ถือว่าเข้าใจภาษาฮอลแลนด์ภาษาดัตช์หมดทุกอย่างแต่การสื่อสารก็มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราเนาะค่ะมันก็ถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งอยู่ค่ะอายุเท่าเรามันก็โอเคอยู่แต่ยังเขามัน60กว่าไปแล้วการเรียนการอะไรมันก็อาจจะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเราก็คุยกันไปนะคะก็วางแผนกันไว้ส่วนหนึ่งโตโต้ก็อาจจะก็คุยกับแฟนแล้ว กำลังดูไอ้คอนโดดูอะไรกันที่พัทยานะคะว่าจะซื้อบ้านซื้อคอนโดหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือว่าบ้านเดี่ยวชั้นลงชั้นเดียวแกได้ปลูกผักเลี้ยง สิงสาราสัตว์ปลูกดอกมงดอกไม้ก็ว่ากันไปแต่โตโต้ก็อยากอยู่โซนทางพัทยาเพราะเราคุ้นทางนู้นนะคะทางพ่อแม่ก็ไปมาหาสู่เอาแล้วก็ อย่างพัทยามันก็จะมีหาดเกย์หาดรวมผู้หญิงผู้ชายทั้งหาดผู้ชายล้วนเราถ้าเราไปชายหาดบ่อยๆแล้วก็จะไปเจอสมาคมอเมริกาสมาคมคนอังกฤษสมาคมเยอรมันฮอลแลนด์ที่นั่นนะคะเวลามีงานมีการเขาก็เชิญกันไป ดูหนังฟังเพลงไปงานเลี้ยงงานอะไรกันแล้วถ้าเราเข้าสมาคมกับเขาไปเราอยู่ที่นั่นเรามีปัญหาอะไรเขาก็ช่วยกันพวกต่างชาติที่นั่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะก็คือวางแผนวางแผนกันณตอนนี้ก็ที่โตโต้ไม่ เข้าทำงานประจำเหมือนเดิมนะคะก็คือรอแฟนเกษียณก่อนว่าเราจะไปในทิศทางไหนจะทำแบบไหนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เรามีความสุขกันก็พอเราสองตายายเราก็ไม่ลูกไม่เต้านะคะ นี่แหละค่ะ วางแผนกันไว้นิดหนึ่งพอแฟนฝรั่งส่วนมากเขาก็จอมวางแผนนะคะ จะทำอะไรเดือนนี้เดือนหน้าปีนู้นปีนี้เขาวางแผนไว้หมดเรียบร้อยหมดแล้วค่ะงานเลี้ยงเกษียณของแกแกก็วางแผน แกก็เชิญพี่น้องไว้เรียบร้อยแล้วจะเลี้ยงเกษียณเดือนมิถุนายนนะคะเลี้ยงเกษียณด้วยกับเลี้ยง อายุ65 ปีด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขของฝรั่งที่ชอบจัดงานใหญ่กันเขาจัดใส่งาน เป็นงานเดียวกันใหญ่ๆนะคะเคยว่ากันช่วงนั้นก็เป็นซัมเมอร์หน้าร้อนแล้วก็โอเคอยู่นะคะก็ถือว่าได้รวมญาติพี่น้องลูกหลานเหลนหล่อนวงศาคณาญาติของแฟนก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันค่ะ ปรึกษากันนะคะ เขาปรึกษาเราเราปรึกษาเขาเราคุยกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละค่ะถ้าให้ความเป็นอิสระเสรีทางความคิดแก่กันมันก็ โอเคค่ะอยู่กันไปมันก็มีความสุขกันไปตามประสาตายายเนาะค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ